ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ติวสอบกวนะครับ การขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม นะครับ สาขาวิศวกรรมโยธาในระดับภาคีวิศวกร นะครับรายวิชานี้ก็เป็น รายวิชาวิศวกรรมการทาง นะครับ หรือ Highway Engineering นะครับ มาดูกันว่า ในคู่มือเฉลยเตรียมสอบกวเล่มนี้นะครับ มีโจทย์ว่ายังไงบ้างนะครับ ครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่า Frontage Road นะครับหมายอะไรนะครับ มาดูตัวเลือกกัน ครับที่หนึ่งทางด่วนพิเศษ ตัวเลือกสองช่องเดินรถตัวเลือกที่สามทางขนาน ตัวเลือกที่สี่ ทางร่วมทางแยกนะครับ มาดูการอธิบายนะครับ ครับช่องทางกำหนดไว้อย่างชัดเจนและมีหลักฐาน จากภาพที่บันทึกจากป้ายจริงของทางราชการนะครับ คือ นะครับหนึ่งช่อง ช่องทางที่ติดกับริมทางด้านซ้ายหรือเลนช้านะครับ เรียกตามราชการว่าทางขนาน หรือภาษาอังกฤษระบุชัดเจนว่า Frontage Road นะครับ สรุปสั้นๆว่าช่องทางด้านเลนซ้าย ที่ไม่ใช่ช่องทาง รถเร็วนะครับ เรียกว่าทางขนาน นะครับ สองช่องทาง รถเร็วด้านขวานะครับ ติดเกาะกลางนะครับ เรียกตามราชการว่าทางหลักหรือ หรือทางภาษาอังกฤษนะครับ ระบุชัดเจนว่า main road นะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับเขาถามว่า frontage road เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ ก็คือ เป็นทางขนานนะครับ ก็คือ ข้อที่สามเลือกข้อที่สามนะครับ มาดูเฉลยกันครับ ครับเฉลยตอบข้อที่สามนะครับ ก็คือทางขนาน นะครับ frontage road หมายถึงทางขนาน นะครับ ก็ในคลิปถัดไปนะครับ ก็ติดตามดูนะครับว่าโจทย์ข้อถัดไปที่อยู่ในคู่มือเฉลยเตรียมสอบกวรายวิชาวิศวกรรมการทางนะครับ จะมีวิธีการเฉลยลักษณะแบบใดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ